สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ในเกม Friday Night Funkin' นะครับอ่าวันนี้ก็อยู่ใน mod อ่า วี เอส เอ่อ Eddsworld นะครับ Eddsworld นี่มีหลายเวอร์ชั่นซะเหลือเกินนะฮะแต่เวอร์ชันนี้รู้สึกว่า จะตึงมากเลยนะ ผมเห็น community เกมลงมานี่ สุดยอดมากนะมีห้าเพลงเลยนะ ความยาก สองพันสี่ กับ normal นะโอเคมีห้าเพลงนะ มาดูความยาก สองพันสี่ กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะโอเคมา มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฉากแต่ละฉาก โอ้โหฉากเหมือนไอ Eddsworld YouTube เลย โอ้โห มันจะเหมือนเกินไปแล้ว เอสเปิดประตูมาเจอ อู้อะไรวะอ๋อใครแหละ ได้ประตูไหม อืมไมโครโฟนโอเคเออเมื่อกี้เห็นอะไรวะ มีสี่มือมีสามมือนะมีสามแขน โอ้โหจอเป็นงี้เลยนะ ก็สมัยก่อน YouTube เวลาอัพคลิปอะไรเงี้ยช่องก่อนๆก็จะมีแต่จอเอขนาดภาพอย่างเงี้ยแหละฮะ เหมือนทีวีสมัยก่อนนะฮะ สาม สี่ต่อสามหรือสามต่อสี่หรือว่าจำไม่ได้ละ ทีวีเมื่อก่อน YouTube คลิปเมื่อก่อนก็เป็น ขนาดนี้แหละภาพ แล้วภาพก็จะแตกๆหน่อยสมัยก่อน แต่ทาเอ็ดดูตึงมากถือเลื่อยถือโค้กถืออะไร ถือไม้ดูพื้น เพลงเจ๋งดีนะผมชอบเลย อืม ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันลงมาอีกทีคือมอดแม่งโผล่มาเต็มเลยมอดดีด้วย เพราะว่ามอด Eddsworld นี่น่าจะมอดดีอยู่อยู่แล้ว เออจบแล้วเพลงแรก full combo นะครับผม กำลังจะกินน้ำ <laughs> อู้น้ำพุ่ง แมทแมทมาเห็นเออเบียร์แม่งยื่นใหม่มาให้เฉยเลย ทำไมแมทเวอร์ชันนี้แม่งตึงจังวะ Come on อ่าไม่พลาดหรอก เอาจริงครับผมไม่ได้เล่น Funky Friday เลยเว้ยทั้งหลังนี่ รอพวก mod ดีๆมาก่อนแล้วกัน แล้วค่อยเล่น แล้วมันก็มาจริงๆ ตอนนี้ห้องไข่วะ ก็อยากรู้มาก background ที่ห้องไข่วะ ห้องไข่ก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห ฟูคโบ เออใครอีกวะ คุยแบบไม่มีเสียงด้วย โอ้ my god พูดดีๆก็พูดออกมา โอ้ทอมมันหน้าตาเป็นอย่างงี้วะ เอาวะ ถือกีตาร์ เฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปแขนเป็นงั้นวะ แขนยืดนะครับ แขนอย่างยาว ข้ามจอกันเลยทีเดียว โคมาอีกมาอีกฝั่งหนึ่งของจอ เย่ อ่า ชิวๆไปเพลงนี้ แต่ท่าสุดยอดมาก ไม่ Eddsworld เวอร์ชันนี้ดูแบบตึงๆว่าเป็นเวอร์ชันน่าจะเวอร์ชันเก่า ที่แบบเวอร์ชันแรกๆของ Eddsworld แล้วก็มาทำใหม่ มาทำเป็น mod ถ้าที่ผมเข้าใจนะ ถ้าเข้าใจผิดอะไรก็คอมเมนต์ บอกได้ ไม่นะ ทอมเป็นอะไรวะ น้ำหมดที่ นั่น โคกูหมด โคกูหมดวะ แรปไหมครับ ไม่ไม่กูไม่แรปกูไม่แรปเด็ดขาดเลย กูมีปืนซัดหน้ามึงเนี่ย โอ้ยกูกลัวแล้วกลัวแล้ว มา ทอช น่าจะเป็นทอชเวอร์ชันแรกนะ อันนี้บอกว่าทอชที่เคยอัดไปเมื่อตอนนู้น ถ้าหน้า boyfriend โคตรตึงอ่ะ โอ้ โอ้ my god โนนกระสุนกูตายห่าเลย ลืมไปมีโนกระสุนด้วยเหรอ เออใช่เป็นถือปืนนี่หว่า โอเคเล่นใหม่เล่นใหม่ เราเริ่มใหม่ได้ไม่มีปัญหา ฮโนนอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ อ่า เอาว่ะอันนี้เหมือนอะไรอะ challenge challenge แฮง พลาดทีตายเลย ลูกศรพลาดได้นะแต่ไอ้โนนไอ้ไอ้ไอ้กระสุนคือห้ามพลาด เมื่อกี้ร้องเพลงล้อไปทีคือจะยิงกูให้ได้ เพลงดีนะเพลงดี มีลูกเล่นนะมอดนี้มีลูกเล่น ไม่ธรรมดา แต่ลูกศรอะไรก็ไม่รู้ โอ้เมื่อกี้พูดอะไรวะ ทอดบนอะไร ไม่ต้องมาบน แต่ใน cutscene เป็นเสื้อแดงเว้ยแต่พอมาเล่น mod เจ๊งเป็นเสื้อดำ โอ้ไม่นะบีเอฟตายขึ้นสวรรค์ละ ฮะจบแล้วเหรอ โอ้ นี่ฮะ cutscene นะครับ cutscene ตอนจบนะฮะ อ่า ไม่จริงนะ ระหว่างตัดคลิปนะครับเสียงหายนะไอช็อตท่อนนี้ท่อนท่อนนี้นะโบนัสซองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นใหม่นะครับ โอเคไป อ่าเสียงหายนะครับ ไม่น่าเลยนะครับ มา อันนี้ฟิวชั่นนะครับ <laughs> อันนี้ร่างฟิวชั่น เสียงหายนี่คือเสียงผมหายนะเสียงเพลงเสียงอะไรเงี้ยไม่หาย อยู่ดีเสียงผมหายคลิปนะครับผมก็เลยต้องอัดใหม่ แต่ไม่ได้อัดใหม่หมดเลยนะ อ่า ไอที่มีเสียงอยู่ผมก็เก็บไว้ อ่า อ่า ชิวๆไป คล้ายๆบัตรแบดนะ นี่เป็นแบบฟิวชั่น ถอนรวมแมท กลัวกับเอสปะไม่รู้แต่แมทนี่หน้าแบบโอ้ อ่า full combo นะครับเพลงนี้ชิวๆนะ อันนี้คำเตือนเพลงนี้มีลิขสิทธิ์นะ คือไม่ได้ stream หรือทำ YouTube เนี่ยก็กด space bar โอ้โห ไม่มีลิขสิทธิ์เหรอโอเค ได้มีลิขสิทธิ์ เฮ้ย เหี้ยหัวยืดนะ โอ้โหดู อะไรวะเนี่ย ตัวหัวหมุนโอ้โหทอดเป็นไรวะ เอสเป็นคอยาว โอ้ my god I don't know อะไรก็ไม่รู้ เฟดดี้มา เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ เห็นครั้งแรกก็ยังอึ้งอะอะไรก็ไม่รู้ อย่างชอบเลยมอดนี้ ในคลิปตอนแรกคือ ผมไม่ได้อัดเวอร์ชันไอ้นี้ไว้นะเวอร์ชันปกตินะครับ ผมอัดเป็นเวอร์ชันสองพันสี่นะ ถ้าจะอัดอ่าเวอร์ชันธรรมดาก็น่าจะนานไป นานแหละ อ่า โอ้โห ไอ้เฮียเอ้ย ฉากเฮียมากอันนี้
Three, two, one, go!
แรปกับรองเท้าด้วยครับ เอาวะ บอยเฟรนไม่แรปกับใครนะครับ มาแรปกับรองเท้า ใช้บุหรี่กาเซโร่ได้มั้งเนี่ย ไม่ธรรมดาเว้ย เอาวะ อืม บอยเฟนโหดว่ะ แรปรองเท้า เด็กที่ชื่อบอยเฟนแม่งไม่ธรรมดา เดี๋ยวนี้เขาแรปกับรองเท้าแล้ว ผู้มีอนาคตไกลนะครับผม ใกล้จะเพลงละมา ตอนสุดท้ายนะครับ โอเค จบเพลงแล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีเพลงอะไรเพิ่มในฟรีเพย์นะ ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ